สนับสนุนโดย เอ็กซ์ เอ็ม Broker Forex ระดับโลก ที่มีฐานลูกค้ามากมาย มีความน่าเชื่อถือ มี license รองรับมากมาย เช่น เอ เอส ไอ ซี ซี วาย เอส อี ซี เอฟ เอส ซี เอฟ เอส เอ ดี เอฟ เอส เอ มีแพลตฟอร์มการซื้อขายอย่างครบครัน โดยประเภทบัญชีที่แอดมินใช้อยู่และแนะนำก็คือบัญชีประเภท Ultra Low Standard ซึ่งมีสเปรดของคู่เงินสกุลหลักต่ำสุดเพียง ศูนย์จุดหก pip ไม่มีค่าคอมมิชชั่น ไม่มีค่า swap สมัครได้แล้ววันนี้สำหรับลูกค้าใหม่ที่เปิดบัญชีกับทาง เอ็กซ์ เอ็ม ครั้งแรก ฟรีรับไปเลยโบนัส สามสิบ เหรียญ หรือสำหรับลูกค้าเก่า โบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าร้อย เหรียญ หรือโบนัสเงินฝาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถสมัครได้แล้ววันนี้ ผ่านลิงก์ใต้ description
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา recap นะครับ เป็น Trade Setup ที่เกิดเมื่อช่วงต้นเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับ จะอยู่กันในคู่ของทองคำนะครับ Time Frame เอช โฟร์ นะครับ โดยที่ setup การเข้านี้จะเป็น setup การเข้าด้วยตัว crossover zone นะครับ เป็น sniper entry นะครับ เริ่มจากนะครับมาดูขาก่อนนะครับ มาดูตัว major structure นะครับเขายังเป็นยังคงสถานะเป็น bearish นะครับ หรือว่าเป็นเทรนขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของเทรนขาลงนะครับ ความคาดหวังก็คือ มองว่าราคาขึ้นนะครับ เพื่อที่จะอาอาจจะขึ้นเพื่อที่จะลงต่อนะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อราคาขึ้นมาถึง discount zone นะครับ ผมก็จะเริ่มมองหาในจุดที่เหมาะสมในการ sell นะครับ ซึ่งที่เท่าที่ดูก็คืออาจะเป็นบริเวณโซนนี้นะครับ ที่ผมเล็งไว้ก็คือจะเป็นขานะครับ เป็น crossover zone นะครับ ที่ทับซ้อนกันระหว่างตัวนี้นะครับ ก็คือขา major structure นะครับ ที่เป็น premium zone นะครับ แล้วก็ชุดนี้ลงมาเป็นอ่าเป็นชุด major sub นะครับ ที่ยังไม่ได้ถูกใช้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตี premium discount ไปอีก เพราะฉะนั้นโซนที่ทับซ้อนกันก็จะมีตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะครับ จนถึงบริเวณนี้นะครับ เมื่อ refine zone อีกนะครับ ที่เป็น supply ก็ เหลือแค่ประมาณตรงนี้บริเวณ extreme นะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยสวย แล้วนะครับ เพราะว่ามีเริ่มมีการเหยียไส้นะครับ ผมก็เลยพิจารณาว่าโซนนี้แหละน่าจะค่อนข้าง มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ ก็แต่ก็จะตีโซนนี้ไว้ด้วยนะครับ extreme นะครับ พยายามตีไว้เสมอ หลังจากนั้นก็รอนะครับ ราคาเข้ามาทดสอบนะครับ แต่ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นก็ต้องไปไล่ order flow ก่อนนะครับ ชุดปัจจุบันก็คือชุดนี้นะครับ มีการสร้างนะครับ minor structure นะครับ เป็น minor break ปุ๊บ ชุดนี้ก็เป็น minor break แบบนี้นะครับ ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เบรกขึ้นไปก็จะเป็น minor break ตัวนี้ก็จะเป็น minor break อีกนะครับ เพราะฉะนั้น ตราบใดนะครับที่ราคา ยังไม่แสดงพฤติกรรมอะไร แล้วก็ยังไม่ สามารถเบรกนะครับ low นี้ได้นะครับ ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ ขึ้นต่อตาม order flow ปัจจุบันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรรออย่างน้อยก็ต้องควรที่จะเกิดสัญญาณหลังจากมีการ mitigate zone แล้วนะครับ ก็รออย่างเดียว ยังไม่เข้า sell ใดๆทั้งสิ้นนะครับ จนชุดนี้นะครับ ดูก่อนว่าเข้าเงื่อนไขการเป็นสวิงหรือเปล่านะครับชุดนี้มีการ ปิดต่ำกว่าหรือไม่ หนึ่งเก้าสามห้าจุดสี่ห้า นะครับ อันนี้เป็น หนึ่งเก้าสามห้าจุดสี่สาม อ่ะ ก็ถือว่า ถือว่าต่ำกว่านะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้ก็จะเป็น minor เป็น minor minor แบบนี้นะครับ แล้วก็ ชุดนี้ ก็จะเป็น อ่า demand ส่วน demand ตรงนี้อาจจะตีเป็น เป็น fractal zone ก็ได้แบบนี้นะครับ ถ้าเขาลงมานะครับ ในกรณีที่เขาลงมานะครับ แล้วไม่สามารถผ่าน สองโซนนี้ได้เขาจะขึ้นต่อนะครับ เนื่องจากตัว minor structure นะครับ เขายังไม่ได้เกิดการเปลี่ยนโครงสร้างครับ ทีนี้เราก็รอดูนะครับว่า หลังจากที่ชนโซนแล้วเนี่ย มันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะ อย่างในกรณีนี้นะครับ mitigate zone ของ minor minor แล้วนะครับ ในกรณีที่เทรนด์ยังค่อนข้างที่จะแข็งแรงหรือว่า order flow ยังปัจจุบันเนี่ยยังแข็งแรงอยู่อาจจะมีการย่อแล้วขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับหน้า sell นะครับ ก็ยังไม่ค่อยปลอดภัย เพราะฉะนั้นก็รออย่างเดียวครับ อ่ะ สุดท้ายก็ขึ้นต่อจริงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใคร sell ก็ น่าจะ stop loss ไปหรือพอร์ตแตกไปนะครับ ทีนี้มาดูเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าเขาขึ้นจาก demand ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่า หลังจากที่ขึ้นไปแล้วไป mitigate crossover zone ของเราแล้วเนี่ย เขาทิ้งไส้ลงมาอย่างรุนแรงเกิดการปฏิเสธราคานะครับ หรือว่าเกิด rejection ก็เริ่มมาพิจารณาแล้วว่า ชุดที่จะขึ้น ชุดที่ส่งขึ้นอ่าชุดที่เป็นขาขึ้นส่งขึ้นมาเนี่ย การที่จะบอกว่าเริ่มตีสัญญาณพักตัวก็ต้องไปหา ตัว change of character ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเช็คว่าตัว change of character ตอนนี้เราอยู่ไหน ตอนนี้ fractal low ของเราหรือว่า change of character ของเราก็คือมาเช็คบริเวณนี้นะครับ แท่งนี้นะครับปิด แท่งนี้นะครับ break high แท่งนี้ เพราะฉะนั้นแท่งนี้ไม่ใช่นะครับ แท่งนี้ break high แท่งนี้ เพราะฉะนั้นแท่งนี้ไม่ใช่นะครับ แท่งนี้ไม่สามารถ break high แท่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับจะเป็นจุดวัดกันว่า จะเกิด change of character ได้หรือเปล่านะครับ ชุดนี้ หากเกิด change of character ได้นะครับ ก็จะเริ่มพิจารณานะครับในการ sell เพราะว่ามีปัจจัยหนึ่งก็คือ mitigate crossover zone นะครับ สอง major structure ยังคงเป็น bearish นะครับสามมีสัญญาณ change of character ที่ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงเพื่อขึ้นต่อหรือกลับตัวนะครับ จะเป็นสัญญาณแรกนะครับ change of character นี่จะเป็นสัญญาณที่ aggressive ที่สุดครับในในบรรดา ตัว โครงสร้างทั้งหมดครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็ยังรออยู่นะครับอ่ะทีนี้นะครับเกิด change of character แล้วนะครับ แบบนี้ เราก็ เริ่มที่จะพิจารณานะครับหาหน้า sell นะครับ โดยที่ ไปดูใน เอ็ม สิบห้า นะครับ ซูมใน เอ็ม สิบห้า ตัว เอ็ม สิบห้า เราก็มีการไปหา crossover zone ไว้ด้วยนะครับ ก็คือชุดนี้ นะครับ ขานี้นะครับมีการ mitigate แล้วก็จริงนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็น minor minor boss แบบนี้ mitigate อี คิว ใช้ไปแล้วก็จริงนะครับ แต่บริเวณตัว extreme เนี่ยเขายังไม่ได้ใช้ครับ ถ้าซูมดูจริงๆอ่ะ ถ้าดูใน เอ็ม สิบห้า นะครับ อาจจะไม่ได้สวยมากนะ ค่อนข้างไส้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าไปดูอาจจะดูใน เอช วัน อย่างเงี้ยเออผมว่าก็พอรับได้อยู่นะครับ ก็คือแท่งนี้แบบนี้นะครับ ก็เป็นการ refine zone ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นโซนในส่วนของอ่า medium time frame นะครับ mitigate ในส่วนของเมื่อราคามา mitigate ทั้งใน higher time frame แล้วก็ lower time frame supply แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเกิด CHoCH นะครับ ก็ซูมมาดูใน medium time frame ก็คือ เอ็ม สิบห้า นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิด major break of structure นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่จะเป็นจุดในการ sell ของเรานะครับ ซึ่งโซนในการ sell ก็ตี premium premium discount นะครับชุดนี้ แล้วบริเวณโซนไหนที่ยังไม่ได้ใช้บ้างนะครับ ก็อาจจะมีผมมองโซนนี้นะครับ จะตีอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเอารวบๆนะครับ ก็ตีประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไล่ order flow ปัจจุบันด้วยนะครับ ชุดนี้ขึ้นมานะครับ เป็นโครงสร้าง internal นะครับนี่เพราะฉะนั้นเขาก็มีสร้างการสร้าง demand ไว้เหมือนกันนี่นะครับ ก็เป็นจุดเฝ้าระวังในการ sell ได้ด้วย แล้วก็ดูนะครับ ลงมา ลงมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ไม่ถึง แล้วก็ส่งเบรกหรือเปล่า ถึงไหม ไม่ถึงนะครับ แล้วก็เกิดเป็น minor นะครับ เป็น minor internal นะครับ แบบนี้ อ่า แล้วทีนี้ก็รอดูนะครับ ว่ามันชุดนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ mitigate ก็จริงแต่ถ้าพูดกันตามตรงคือเขาขึ้นมาพรีเมียมแล้วนะครับ จริงๆ ถ้าขึ้นมาพรีเมียมแล้วอ่ะ ต่อให้ไม่ test supply ถ้าเกิดมี confirm ในส่วนมุมมองส่วนตัวก็สามารถเทรดได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีมีชน supply ก็จะ safe กว่านะครับ อันนี้มัน mitigate ตัว fair value gap นะครับ หรืออาจจะไปดูใน เอ็ม หนึ่ง นะครับ ว่ามีการ mitigate โซนของ เอ็ม หนึ่ง ด้วยหรือเปล่านะครับ ก็มาดูนะครับ อ่ะ โอเค ก็เช็คได้อีกนะครับ เป็น confirmation เพิ่มอีกก็ชุดนี้นะครับ มีการ mitigate supply ของ ขาหนึ่งนาทีนะครับ ชุดนี้ ก็จะเป็นอ่า crossover zone ทีนะครับ แต่ทีเนี้ยตัว มันไม่ได้เกณฑ์หนึ่งนาทีก็จริง แต่ทีเนี้ยเขายังไม่ได้เกิดสัญญาณอะไรใช่ไหม มันยังไม่มีเกิดอ่า change of character เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่ควรยังไม่สมควรทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ fractal นะครับ เพราะว่าชุดนี้มีการ sweep high นะครับแบบนี้ จะเป็นรูปแบบของอ่าเรียก sweep and cemented นะครับ ก็คือมีการ sweep แล้วมีการ confirm high ด้วยนะครับ เป็นหนึ่งใน entry model ของ smc ด้วย แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับ รอ ว่า ราคาจะส่ง CHoCH ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับ สามารถส่ง CHoCH ได้ เป็นการ CHoCH นะครับด้วยไส้เทียน เพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มโฟกัสละโซนนี้หนึ่งโซนนะครับ ในการ sell แล้วก็ โซนนี้อีกหนึ่งโซน เพื่อที่จะเข้าเทรดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอราคาขึ้นมา ก็ไปดูใน เอ็ม หนึ่ง นะครับ ชุดนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ปรับ time frame ไปดู lower time frame เพื่อหา confirm เข้าเทรดนะครับ ว่ามีสัญญาณอะไรบ้างนะครับ ใน lower time frame ก็ หลังจากที่แตะนะครับ ก็จะมีตัวนี้ change of character นะครับ ชุดนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีโซนสวยให้เทรดนะครับ ถ้าจะเทรดก็มีในกรณีนี้นะครับ ก็คือกลาง Premium Discount นะครับ แล้วก็เข้าที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แล้วก็ stop เหนือ high นิดหน่อย อันนี้เป็นกรณีแรกนะครับ แล้วก็ risk free สี่ อาร์ นะครับ นี่เป็นกรณีแรกนะครับ ที่ค่อนข้าง aggressive นะครับ ถ้า conservative ก็อาจจะต้องรอให้ตัว เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเกิด BOS ก่อนนะครับ เกิดการเสียโครงสร้าง แล้วรอ retest ก็จะ safe กว่าครับ อันนี้ก็ติดไม้นะครับ ก็ลองดู อ่ะ อันนี้ risk free risk free แล้วนะครับ หนึ่ง แล้วก็ทีนี้พอเกิดบออ่าพอเกิด BOS แล้วเนี่ย ก็จะมีชุดนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วพักตัวไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น minor break of structure นะครับ เพราะฉะนั้นในการ confirm เนี่ย เราจะให้ความสำคัญกับตัว major structure นะครับ เราจะไม่เข้าในส่วนของ minor structure นะครับ minor structure เอาไว้เล่นเฉพาะ time frame ใหญ่นะครับ ส่วน lower time frame อย่างเงี้ย เราใช้ major structure เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมองว่าชุดนี้นะครับ เป็น liquidity ประเภท swing นะครับ เพื่อรอการ sweep เรารอภาพนี้นะครับ ใช้โซนแล้วลง เพราะฉะนั้นอีกไม้หนึ่งนะครับ ก็โซนนะครับ ที่สวยๆ ผมก็จะมองโซนนี้เพราะยังเหลือแก็บด้วยนะครับ ก็ pending order นะครับ การ entry เนี่ย เราสามารถเข้าได้ สองถึงสาม รูปแบบนะครับ หนึ่ง ขอบโซน สอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโซน สาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโซนนะครับ โดยที่ถ้าจะรีด อาร์ อาร์ นะครับ ให้มากที่สุดนะครับ ก็ใช้ pending กลางโซนนะครับ นี้ แต่ว่าไม้ที่เข้าจริงผม pending ขอบโซนนะครับ ณ ณ ปัจจุบันนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ ใครจะเลือก แล้วแต่ใครจะเลือกใช้นะครับ ขอบโซนก็ได้ แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะครับ ยิ่งบีบโซนก็ยิ่งมีโอกาสตกรถนะครับ จะ pending ขอบโซนแบบนี้นะครับ แล้วก็กด buy limit อ่า sell limit โทษทีครับ กด sell limit นะครับ ตั้ง sell limit ได้เลย stop loss ก็เหนือโซนหรือว่าเหนือ high นะครับ แล้วแต่ อ่าขึ้นมานะครับ ติดไม้นะครับ ทีนี้ก็รอลุ้นนะครับ อันนี้จะเป็นการเข้าตามทฤษฎีนะครับ แต่ว่าไม้ที่ผมเข้าจริงๆเนี่ยผมรอให้มันเกิด change of character อีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็จะกดเลยนะครับ ซึ่งในกรณีนี้มันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบด้าน อาร์ อาร์ อยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด pending กลางโซนเนี่ย อาร์ อาร์ มันจะได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่า pending กลางโซนหรือหรือขอบโซนใน trade setup เนี่ยมันจะได้ อาร์ อาร์ เยอะกว่าที่ผมเข้านะ เพราะผม stop loss กว้างกว่านะครับ ตอนนี้ fractal ยังไม่เปลี่ยนนะครับ การที่ fractal จะเปลี่ยนได้เขาต้อง break low นี้นะครับ ตอนนี้เกิด change of character นะครับ เพื่อยืนยันชุด ว่าชุด pullback ชุดนี้ของ เอ็ม หนึ่ง นะครับ มีโอกาสจบ ทีนี้ก็รอนะครับ ชุดนี้นะครับ หน้างานจริงผมกดตอนที่เขาแหย่ไส้เลยนะ ผมไม่ได้รอให้ปิดแท่งนะครับ แหย่ไส้มาแล้ว retest นิดนึงผมก็กดเลยนะครับ แล้วก็ stop เหนือ high ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ risk free ที่ ซี อาร์ เหมือนกัน อันนี้เป็นไม้ confirm เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ่อค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูว่าจะได้ risk free ไหม จริงๆ ถ้า CHoCH แบบนี้แล้วรอ retest ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมถ้า CHoCH แบบนี้ครั้งหนึ่งแล้ว ผมชอบกดเลยนิสัยเสียนะครับ จริงๆก็ pending ก็ได้เหมือนกันหรือรอ retest แต่ถ้าในกรณี retest จะตกรถนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ผมก็ risk free ละ ทีนี้ อ่า target นะครับ target จะไป target ที่ไหน ก็มาดูกันว่าจะวางที่ไหนได้บ้างนะครับหนึ่งนะครับก็คือ เอ็ม สิบห้า นะครับ ของขา internal ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือชุดนี้ซึ่งผ่านมาแล้วนะครับ ตัว อี คิว หรือว่าตัว discount zone ก็คือผ่านมาแล้ว ทีนี้ต้องลุ้นนะครับว่าหลุดได้ไหมก็คือ target ต่อไปก็คือตัว internal low นะครับ อยู่ที่ หนึ่งเก้าสามเก้าจุดสี่เก้า นะครับ ก็ไปดูกัน หนึ่งเก้า สามเก้าจุดสี่เก้าก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ด อาร์ นะครับ ไม้นี้ ส่วนไม้ตาม ทฤษฎีนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม อาร์ แล้วก็ ไม้ aggressive นะครับ อยู่ที่ สิบแปด อาร์ เรามาดูว่าถึงไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ risk free ทุกไม้นะครับไม่ได้กันทุนนะ โอเคตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับถึง target ที่สองก็ ชุดนี้นะครับ พอชุดนี้ถูกเบรกเนี่ยก็ความคาดหวังต่อไปก็คือ เมื่อชุดนี้พังนะครับอาจจะมีการคาดหวังให้ retest เพื่อที่จะ sell ต่อแบบนี้นะครับเพื่อที่จะไป target weak low ของ เอ็ม สิบห้า นะครับเพราะฉะนั้น target weak low เอ็ม สิบห้า ก็จะอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามสี่จุดสี่หก นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด อาร์ นะครับส่วนไม้นี้ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด อาร์ นะครับแล้วก็ไม้นี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด อาร์ นะครับก็มาดูว่าถึงไม่ถึง อ่ะอันนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้พอ target เอ็ม สิบห้า เรา reach แล้วนะครับก็ target ต่อไปก็คือ ตัว อี คิว ของ เอช โฟร์ นะครับโครงสร้างย่อย ก็คือ หนึ่งเก้าสองหก จุด ประมาณจุดห้านะครับ หนึ่งเก้าสองหกจุดห้า ก็มองเป็นด่านๆไปนะครับ เก้า สองหกจุดห้า ไม้ของผมก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง โดยประมาณครับ จำผมจำระยะอันนี้ เอส แอล ไม่ได้มันอาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยแต่ว่าก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไม้นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด อาร์ นะครับแล้วก็ ไม้ aggressive จะอยู่ที่ หกสิบแปด อาร์ นะครับ อ่ะก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ ทีนี้ก็จะมาถึงชุดปัจจุบันแล้ว ก็คือต้อง target weak เอ่อ strong low ตรงนี้นะครับ หรือว่าต้องผ่าน demand นี้ให้ได้นะครับ ไม่งั้นมีโอกาสที่จะเด้งเพื่อหลบเด้งขึ้นต่อนะครับ เพื่อที่จะ retest นะครับ หรือเพื่อที่จะ retest หรือว่าขึ้นต่อแบบนี้นะครับ โดยที่เป้าหมายสุดท้ายนะครับ ที่ผมมองไว้ก็คือโครงสร้างนะครับ ก็คือ weak low ของ เอช โฟร์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแปดแปดสี่จุดแปดเก้า นะครับ หนึ่งแปดแปดสี่จุดแปดเก้า นะครับ ก็ trade setup นี้ถ้าเกิดถึง ที พี ก็จะมี potential อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า อาร์ นะครับ แล้วก็ถ้าไม้ที่เข้าตาม step ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ อาร์ นะครับ แล้วก็ไม้ aggressive นะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด อาร์ นะครับ ประมาณนี้ก็มาดูราคาปัจจุบันนะครับตอนนี้ราคาปัจจุบันนะครับ ลงไปได้ต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดจุดหกสาม นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดจุดหกสาม เก้าศูนย์เจ็ดจุดหกสาม นะครับ ก็ตอนนี้ไม้ เอ็ม หนึ่ง ผมก็อยู่ที่ประมาณเกือบ หกสิบเจ็ด อาร์ นะครับ จริงๆผมมีไม้ เอ็ม สิบห้า ด้วยนะ โดยเป็นไม้กลัวตกรถนะครับ ก็คือ limit ไปที่โซน เอ็ม สิบห้า เลย อีก อีกไม้หนึ่ง ตอนนี้ก็ลงมาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับสำหรับไม้ที่ เอ่อ ไม้ที่เข้าด้วย Major เอ็ม หนึ่ง นะครับ หรือว่าไม้ที่ Aggressive ที่เป็นช็อค เอ็ม หนึ่ง ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อาร์ นะราคาปัจจุบันที่ที่ลงไปต่ำต่ำที่สุดนะครับ ของผม เอ็ม สิบห้า นะครับ จะมีตรงนี้อีกไม้หนึ่ง เป็นไม้กลัวตกรถ ก็คือนี่แหละผมก็ limit ขอบโซนตรงนี้เลย แล้วก็ stop เหนือโซนนิดหน่อย ตอนนี้ก็ลงไปได้ประมาณสามสิบแปดละ ตอนนี้รวมๆกันก็น่าจะเป็นร้อย R ละ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอดีๆ ออกมาอีกนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ก่อนปิดคลิปขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้ทางเพจก็มีหนังสืออีบุ๊กนะครับ วางขายแล้วนะครับ สองเล่มนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้า บาทกับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัว Smart Money และ Multiple Factor นะครับ จะมี สอง ระบบนะครับ ที่แอดใช้อยู่คู่กันนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ ยี่สิบห้า ท่านแรกนะครับ ก็คือรวมกันนะครับจัดแพ็คคู่นะครับลดเหลือราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จากราคาเต็มนะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โดยที่เนื้อหานะครับจะมีในส่วนของ Smart Money Concept ก็จะมีเนื้อหาตามนี้นะครับ พร้อมกับตัว private video นะครับ หนังสือมีทั้งหมด แปดสิบสาม หน้านะครับ ต่อไปจะเป็นของระบบ Multi-Factor นะครับ ในหนังสือนะครับจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปด หน้านะครับ เนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พร้อมกับตัว private video เหมือนกันนะครับ เนื้อหาอัปเดตฟรีตลอดชีพ ถ้าในอนาคตนะครับมีการอัปเดตเนื้อหานะครับ ก็จะอัปเดตเนื้อหาให้ฟรี หากใครสนใจสามารถเข้าไปทัก inbox ในแฟนเพจนะครับ ห้องสมุด forex นะครับ หรือว่า forex library นะครับ ใน Facebook ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ